คุณเดือน ไอการที่ยั่วยุให้อ้างยี่ทั้งสองฝ่ายมาเปิดศึกฆ่ากันเองเนี่ย มันคือความชอบธรรมอย่างนั้นเหรอครับ
บ้านเมืองนี้มันต่ำช้ามานานเต็มทีค่ะสารวัตรและในเมื่อข้าราชการอย่างคุณจัดการมันไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องใช้วิธีโจรล้างโจร
โจรล้างโจรเหรอ นี่คุณเรียนด้านกฎหมายมานะ
บางครั้งกฎหมายมันก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เสมอไป
ผมว่าความคิดเราต่างกันมากเลย ผมว่าคืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะเป็นเพื่อนกัน
ฉันก็เตรียมใจมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ คุณตำรวจ สารวัตร
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง